เลย ขอแค่เราลงเอยกันได้ด้วยดี ขอให้เราพบกัน ทุกวินาที ไม่ว่ามันจะนานเท่าไรอย่างไร Oh baby เธอ เปลี่ยนโลกทั้งใบ ให้สดใสเมื่อได้มีเธออยู่ตรงนี้ Oh baby เธอ เปลี่ยนโลกที่มี แต่ความเหงายังไม่ต้องเศร้าอีกต่อไป Baby you made me brighter than the sun เพราะเธอฉันรู้สึกถึงสุขทุกทุกวัน Baby you made me softer than the cloud เหมือนใจที่ว่างเปล่าได้เจอกับของสำคัญ การที่เราได้มาเจอกันตรงนี้ คืออะไร อาจเป็นพรหมลิขิตที่คิดเอาไว้ ให้เรา รักกัน โปรดอย่าไปไกลจากฉันเลย ขอให้เราลงเอยกันได้ด้วยดี ขอให้เรา ทุกวินาทีไม่ว่ามันจะดีเท่าไรเท่าไร Oh baby เธอ เปลี่ยนโลกทั้งใบ ให้สดใสเมื่อได้มีเธออยู่ตรงนี้ Oh baby เธอ เปลี่ยนโลกที่มีแต่ความเหงาไม่ต้องเศร้าอีกต่อไป Baby you made me brighter than the sun เพราะเธอจึงรู้สึกถึงสุขทุกทุกวัน Baby you made me softer than the cloud เมื่อใจที่ว่างเปล่าได้เจอของสำคัญ ที่เราได้มาเจอกันตรงนี้ คืออะไร อาจเป็นพรหมลิขิตที่คิดเอาไว้ ให้เรา รักกัน 'Cause you are my baby bright to me.
ว้าวนะฮะและนี่ก็คือความผูกพันตลอดระยะเวลา 3 ปีนะครับกับ Baby Bright คริสสิงห์และรวมถึงพิรยาด้วยนะครับ และแน่นอนครับงานดีแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ขอบคุณนะครับทีมของ Baby Bright ครับ